ในระบบของดาวฤกษ์ ห้าสิบห้า แคนครี ที่นั่นมีดาวเคราะห์ ห้า ดวง สี่ ดวงในนั้นเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่เหมือนกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ แต่ดาวดวงที่ ห้า นั้น หรือควรเรียกว่าเป็นอันดับแรก เพราะอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ที่สุด เป็นดาวที่สองด้านแตกต่างกันอย่างเลวร้ายที่สุด ดาว ห้าสิบห้า แคนครี อี อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ของตัวเองมาก จนพื้นผิวดาวครึ่งหนึ่งคือทะเลลาวาเดือดของจริงส่วนอีกครึ่งอยู่ในสภาพมืดมิดตลอดกาล เพราะไม่เคยหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เลย ดาวดวงนี้จะหันด้านเดียวเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอ และระหว่างภูเขาไฟร้อนๆและความมืดมิดจะมีเขตสนธยาอยู่ช่วงหนึ่ง คือแถบบางๆของความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย เอช ดี หนึ่งแปดเก้าเจ็ดสามสาม บี ผมไม่พูดซ้ำอีกครั้งแล้วนะ คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงเดียวที่โคจรรอบดาวฤกษ์และมองแวบแรกดูสวยงามสุดๆ เป็นสีขาวและสีน้ำเงินหมุนวนเป็นเกลียว จนทำให้เกิดสีสันบนพื้นผิว แต่ที่จริงแล้วสีสันที่น่าประทับใจนั้นมาจากอนุภาคของซิลิเกตแข็งในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ ซึ่งหมายความว่าที่นั่นมีฝนแก้ว แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือแรงลมที่เร็วมากถึง แปดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกือบเท่าระดับ เจ็ด มัค เพื่อการเปรียบเทียบความเร็วลมแรงที่สุดบนโลกมีเพียงแค่ สี่ร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้อยกว่าถึง ยี่สิบ เท่า แล้วแก้วที่ตกลงมาจากฟ้าก็จะเดินทางไปตามแนวระนาบด้วยความเร็วเหนือเสียง กระแทกทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าจักรวาลมีขอบแล้วมีอะไรอยู่นอกขอบจักรวาล นักดาราศาสตร์รู้แน่ว่าจักรวาลนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และความเร็วที่มันขยายตัวก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลา แต่ถ้าสิ่งทั้งหมดนั้นขยายใหญ่ขึ้น มันก็ต้องมีขอบใช่ไหม มนุษย์ไม่น่าจะรู้คำตอบที่แท้จริง แต่ถ้ามันมีจริงๆ แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ กำแพงอิฐขนาดมหึมา แล้วก็ความว่างเปล่าเหรอ หุบเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนั้นหรือเปล่า ทฤษฎีที่พบบ่อยที่สุดคือจักรวาลมีรูปร่าง ในลักษณะที่มันไม่สามารถมีขอบได้ แต่นี่ก็ไม่ใช่แนวคิดเดียว อีกทฤษฎีหนึ่งยิ่งเข้าใจยากยิ่งกว่า คือจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ และส่วนของเราก็ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ หมายความว่ามีที่ไหนสักแห่งที่มีคุณอยู่อีกคน หรือคุณคนอื่น หนึ่งในนั้นตัวเตี้ยกว่าเล็กน้อย อีกคนมีทรงผมคนละทรง คนที่สามนั้นเหมือนกันกับคุณทุกอย่างเลย เฮ้ ดูดีนี่ ถ้าจักรวาลของเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลคู่ขนานล่ะ โอ้ใช่แล้ว ยังมีทฤษฎีเกี่ยวกับจักรวาลขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยจักรวาลขนาดเล็กจำนวนมาก และจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นั้นก็เป็นเพียงฟองเล็กๆ ท่ามกลางฟองที่คล้ายกับฟองอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนแนวคิดนี้มั่นใจว่าจักรวาลฟองสบู่นั้นติดต่อกันได้ จากนั้นแรงโน้มถ่วงจะเริ่มไหลระหว่างพวกมัน และเมื่อสองหรือสามจักรวาลเชื่อมต่อกัน บิ๊กแบงก็เกิดขึ้น เช่นเดียวกับที่มันสร้างจักรวาลบ้านเกิดของเรา พลังงานมืดคืออะไร ทุกสิ่งบนโลกและทุกสิ่งที่ผู้คนได้เห็นในอวกาศจากกล้องโทรทัศน์และเครื่องมืออื่นๆคือสสารสามัญมันประกอบไปด้วยอะตอมและโมเลกุลและมีปริมาณน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล เกือบสามในสี่ของจักรวาลเป็นพลังงานมืดนักดาราศาสตร์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงจนเมื่อหลายสิบปีก่อนพวกเขาพบว่าการขยายตัวของจักรวาลไม่ได้ช้าลง กับตรงกันข้ามมันขยายตัวเร็วขึ้นหมายความว่าจะต้องมีพลังงานลึกลับที่ต้านแรงโน้มถ่วงอยู่มันได้รับการขนานนามว่าพลังงานมืด
และตอนนี้เรามาพูดถึงข้อเท็จจริงอื่นๆที่น่ารู้เกี่ยวกับดาวศุกร์หนึ่งในเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดของโลกกันแสงจากดวงอาทิตย์ใช้เวลาแค่หกนาทีเพื่อเดินทางมายังดาวศุกร์ดาวดวงนี้มีวงโคจรเป็นรูปทรงกลมที่สุดในจำนวนดาวทั้งหมดในระบบสุริยะ เรื่องย้อนแย้งคือหนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่าหนึ่งปี มาลองดูกันต้องใช้เวลาถึง สองร้อยสี่สิบสาม วันบนโลกกว่าที่ดาวศุกร์จะหมุนรอบแกนกลางได้ ในขณะเดียวกันดาวศุกร์กลับหมุนรอบดวงอาทิตย์ได้ภายในเวลา สองร้อยยี่สิบสี่ วันบนโลก ดาวศุกร์มีภูเขาไฟมากกว่าดาวดวงไหนๆในระบบสุริยะ นักดาราศาสตร์ค้นพบภูเขาไฟ หนึ่งพันหกร้อย แห่งบนพื้นผิวแต่อาจยังมีอีกเป็นภูเขาลูกเล็กเกินกว่าที่คนจะมองเห็น ส่วนใหญ่ภูเขาไฟเหล่านี้ดับสนิทแล้วแต่ก็ยังมีบางแห่งที่ยังปะทุได้อยู่ ภูเขาที่สูงที่สุดบนดาวศุกร์คือ แม็กซ์เวลล์มอนเตส ด้วยความสูง สองหมื่นเก้าพัน ฟุตซึ่งสูงเกือบจะเท่ายอดเขาเอเวอเรสต์ ลมบนดาวศุกร์มีความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ที่เมฆชั้นกลางในชั้นบรรยากาศแรงลมอาจสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง และนั่นยังเร็วยิ่งกว่าทอร์นาโดที่พัดแรงที่สุดบนดาวของเราอีก ไม่มีฤดูกาลบนดาวศุกร์และหนึ่งในนั้นก็คือการที่มีแกนเอียงซึ่งน้อยกว่า สาม องศาเสียอีก เทียบกันแล้วแกนของโลกเอียงราว ยี่สิบสาม องศา นั่นจะเป็นเหตุผลที่ซีกโลกด้านที่หันไปหาดวงอาทิตย์ถึงได้รับพลังงานมากกว่าด้านที่หันออก ดาวศุกร์โคจรรอบตัวเองช้าจึงทำให้สนามแม่เหล็กอ่อนกว่าโลก ดาวเคราะห์ร้อนนี้โคจรในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์และดาวส่วนมากอื่นๆในระบบสุริยะ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการโคจรรอบตัวเองแบบถอยหลัง เหตุผลที่เป็นไปได้มากสุดก็คืออาจเป็นเพราะการชนกันอย่างรุนแรงกับวัตถุในอวกาศอย่างดาวเคราะห์น้อย ถ้าคุณไปเยือนดาวศุกร์คุณจะไม่สามารถมองเห็นโลกหรือดวงอาทิตย์ได้เพราะเมฆความหนาแน่นสูงมากจะปกคลุมท้องฟ้าตลอดเวลา ร้อนสุดๆไปเลยด้วย นอกจากอุณหภูมิร้อนลวกและชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมหาศาลแล้วดาวศุกร์มักถูกเรียกว่าเป็นคู่แฝดของโลก แต่เป็นคู่แฝดปีศาจของโลกมากกว่า คุณดูสิดาวทั้งสองมีขนาดใกล้เคียงกัน ยิ่งกว่านั้นตำแหน่งของดาวศุกร์ยังเหมือนดาวของเรา และสุดท้ายวงโคจรของเพื่อนบ้านเราดวงนี้ใกล้กับโลกมากที่สุด ดาวศุกร์คือหนึ่งในดาวจำนวนน้อยมากที่เราเห็นได้เวลาที่โคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์ แต่โชคร้ายที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยากมากที่จริงแล้วตั้งแต่เราพัฒนากล้องโทรทัศน์ขึ้นมาเราได้เห็นการโคจรของดาวศุกร์ไม่มากกว่า เจ็ดหรือแปด ครั้งเลย ดาวศุกร์คือดาวที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า และเป็นเทหวัตถุบนฟ้าที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากดวงจันทร์
เอาล่ะ เรามาถึงดาวที่มีชื่อยาวมากๆ มากๆ และยังเย็นสุดๆแล้ว ถึงแม้ว่าดาวฤกษ์ของดาวดวงนี้จะอยู่ไม่ห่างมากนัก แต่มีขนาดเล็กและดูเหมือนเป็นดาวแคระแดงมากกว่า ซึ่งแสงและความร้อนแทบไปไม่ถึงดาวเคราะห์ดวงนั้นเลย อุณหภูมิของที่นั่นต่ำเทียบเท่ากับลบสองร้อยยี่สิบสามองศาเซลเซียส ซึ่งอุ่นกว่าจุดศูนย์สัมบูรณ์เพียงแค่นิดเดียว ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ก็มืดสนิท น่าหดหู่ และปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดกาลที่ไม่มีวันละลาย ถึงอย่างนั้นถ้ามีแกนกลางเป็นหิน บางทีก็อาจก่อให้เกิดความร้อนได้ ดังนั้นก็มีโอกาสที่ลึกลงไปใต้พื้นผิวน้ำแข็งนั่น จะมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกบางอย่างเกิดขึ้นได้ ดิมิเดียม ซึ่งอยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราประมาณ ห้าสิบ ปีแสง คือดาวเคราะห์ที่เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตมากมาย ด้านของดาวดวงนี้ล็อกไว้ในด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ ซึ่งหมายความว่าด้านหนึ่งจะหันออกจากดวงอาทิตย์เสมอ ขณะที่อีกด้านหนึ่งหันตรงกันข้าม ด้านที่ร้อนจะร้อนกว่า เก้าร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งมีแรงลมสูงถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ว่าดิเมเดียมจะเป็นดาวแก๊สยักษ์ แต่ก็มีเหล็กปริมาณมหาศาลอยู่ในนั้น ซึ่งหลอมละลายและระเหยไปในชั้นบรรยากาศ จนเกิดเป็นเมฆ และเมื่อเย็นตัวลงจะตกลงมาบนพื้นผิวในรูปแบบฝนที่ร้อนจัดของเหล็กที่หลอมเหลว เรามองว่าออกซิเจนเป็นธาตุที่อาจนำชีวิตมาสู่ดวงดาว แต่นั่นไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นกับโอซิริสแน่นอน นักวิทยาศาสตร์ต้องตกตะลึงที่ได้พบออกซิเจนบนดาวดวงนี้ หรือเรียกได้ว่าอยู่รอบๆ เพราะมันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากกว่าดาวพุธที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ของเราถึง แปด เท่า ระยะอันสุดโต่งนี้ทำให้โอซิริสคือหม้อเดือดๆที่มีชีวิต ซึ่งอะไรก็ตามบนนั้นอาจไหม้ได้ แล้วเรื่องนี้ยังทำให้เกิดวงโคจรของดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์ที่สั้นมากๆ หนึ่งปีบนดาวโอซิริสมีแค่ สามจุดห้า วันบนโลก ยิ่งไปกว่านั้น ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงนี้ยังถูกพัดและละลายหายไปตลอดเวลา ด้วยความร้อนจากดวงอาทิตย์ของดาว
โลก มาถึงดาวเคราะห์บ้านของเรากันแล้ว ซึ่งหนาแน่นที่สุดในระบบสุริยะ ที่แกนกลางของโลกกินพื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก ประกอบด้วยสองส่วนคือ แกนชั้นนอกและแกนชั้นใน แกนชั้นในเป็นทรงกลม ประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิล มีรัศมีขนาด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรัศมีทั้งหมดของโลก และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรัศมีของดวงจันทร์ แกนนอกสุดที่หนา สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนั้นเป็นของเหลว มันยังประกอบไปด้วยเหล็กและนิกเกิล แต่แรงดันไม่มากพอที่จะทำให้กลายเป็นของแข็งได้ อุณหภูมิที่บริเวณแกนชั้นในและแกนชั้นนอกของดาวเคราะห์ของเราคือ หกพัน องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ และมีความดันถึง สามจุดสาม ล้านเท่าของความกดอากาศที่ระดับน้ำทะเล ชั้นโลหะเหลวที่ล้อมรอบแกนชั้นนอก ชั้นนี้มีความหนาประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร และคิดเป็น แปดสิบสี่ ของมวลโลกทั้งหมด ประกอบด้วยหินซิลิเกตที่เต็มไปด้วยเหล็กและแมกนีเซียม เปลือกโลกเป็นชั้นที่ค่อนข้างบาง ซึ่งคิดเป็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมวลโลก พร้อมกับส่วนบนของชั้นโลหะเหลว มันแบ่งออกเป็นแผ่นเปลือกโลก พวกมันเคลื่อนไหวเร็วเท่ากับการงอกของเล็บ และปล่อยให้ความร้อนแผ่ออกมาจากภายในโลก เปลือกโลกส่วนใหญ่ประกอบด้วยออกซิเจน ซิลิคอน อลูมิเนียม เหล็ก และแร่ธาตุอื่นๆ ดาวอังคาร แต่ได้เวลาที่เราต้องไปต่อกันแล้ว ย้ายไปที่ดาวเคราะห์สีแดง มันเป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายที่เรียกว่าดาวเคราะห์หิน เนื่องจากมันประกอบด้วยหินและโลหะ ดาวอังคารมีแกนกลางที่ประกอบด้วยเหล็ก นิกเกิล และกำมะถันเป็นส่วนใหญ่ มีขนาดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร แกนกลางนั้นหยุดนิ่ง นั่นเป็นสาเหตุที่ดาวอังคารขาดสนามแม่เหล็กทั่วทั้งดวง สนามแม่เหล็กที่เบาบาง มีปริมาณเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลก ชั้นโลหะเหลวที่ล้อมรอบแกนกลางประกอบด้วยชั้นซิลิเกตหนา ออกซิเจน และแร่ธาตุอื่นๆ คุณสามารถเปรียบเทียบกับยาสีฟันร็อกกี้ที่มีความนุ่ม ชั้นโลหะเหลวของดาวอังคารนั้นบางกว่าโลกมาก มันหนาเพียง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เปลือกบางๆของดาวอังคารประกอบด้วยหินบะซอลต์ภูเขาไฟ นักดาราศาสตร์เชื่อว่ามันจะไม่แยกเป็นแผ่นเปลือกโลกและยังคงเป็นแผ่นเดียวกัน มันปกคลุมด้วยฝุ่นสีแดงละเอียดที่มีลักษณะคล้ายแป้งฝุ่น ดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ดวงต่อไปในการเดินทางของเรานั้นแตกต่างจากดาวเคราะห์ที่เราเคยไปมามาก ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราคือ ดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ ดาวพฤหัสบดี ถ้ามันมีมวลมากกว่านี้ถึง แปดสิบ เท่า มันจะมีโอกาสกลายเป็นดาวเคราะห์แดงดวงเล็กๆได้เลย อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณตัดสินใจโดดร่มลงบนดาวพฤหัสบดี คุณคงจะไม่ลงจอดบนพื้นผิวของมันแน่ๆ เพราะยังไม่ชัดเจนว่าแกนกลางของมันเป็นของเหลวหรือของแข็ง สิบสี่ถึงสิบแปด เท่าของมวลโลกกันแน่ แต่มีหลักฐานบางอย่างที่บอกว่าแกนกลางของดาวก๊าซยักษ์อาจละลายไปแล้วในตอนนี้ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร แต่อุณหภูมิที่แกนกลางของดาวพฤหัสบดีนั้นสูงถึง สามหมื่นห้าพัน องศาเซลเซียส ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสคือไฮโดรเจน ส่วนที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยฮีเลียม พร้อมกับส่วนประกอบของก๊าซอื่นๆอีกเล็กน้อย ภายใต้ความดันอากาศที่เข้มข้น ก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม จะเปลี่ยนเป็นของเหลวที่มีความหนาแน่น เมื่อระดับความลึกยิ่งลึกลงไป ของเหลวนี้จะเปลี่ยนเป็นส่วนผสมของโลหะไฮโดรเจนและฮีเลียม ไม่มีพื้นแข็งๆบนดาวพฤหัสบดี นั่นเป็นสาเหตุที่นักดาราศาสตร์กำหนดพื้นผิวดาวเคราะห์ด้วยจุดที่ความดันบรรยากาศเท่ากับโลก คุณจะไม่สามารถยืนบนพื้นผิวนั้นได้ เพราะมันเป็นเพียงชั้นของก๊าซอีกชั้นหนึ่ง แต่แรงโน้มถ่วงนั้นมีมากกว่าสองเท่าครึ่ง และมีพลังมากกว่าบนโลกของเรา
ดาวนิวตรอนเกิดขึ้นหลังจากที่ซูเปอร์โนวายุบตัว หลังจากกำเนิดแล้วมันจะหมุนรอบตัวเองในความเร็วมหาศาล ราว หกสิบ ครั้งต่อวินาที แต่บางครั้งอัตรานี้ยังสูงได้ถึง หกร้อย ครั้งต่อวินาที ทำเอาฉันเวียนหัวเลย อวกาศที่จริงไม่ได้เป็นสีดำ ด้านนอกนะมีดวงดาวทุกหนทุกแห่ง เราไม่ใช่ว่าดาวจะส่องแสงสว่างจนทั่วหรอ คุณจะไม่เห็นดาวเวลามองออกไปหรอก เพราะบางดวงไม่ได้อยู่ในระยะที่แสงจะส่องมาถึงโลกได้ ดวงจันทร์อีกหนึ่งดวงของดาวเสาร์ซึ่งก็คือลาพิทัส มีสีอันโดดเด่นสองสีรวมกัน ความแตกต่างระหว่างทั้งสองซีกของดาวดวงนี้ยังน่าประทับใจด้วย ด้านหนึ่งเป็นสีสว่าง อีกด้านเป็นสีเข้มลึกลับ และนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่อาจหาคำตอบของความลี้ลับนี้ได้ ดาวเคราะห์ทุกดวงของระบบสุริยะจะอยู่ระหว่างโลกและดวงจันทร์ได้พอดีโดยมีที่ว่างเหลืออีกเล็กน้อย ใช่ ในอวกาศมีพื้นที่ว่างจำนวนมากเลยล่ะ ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีวงแหวน ดาวแก๊สยักษ์อย่างดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนและดาวพฤหัสก็มีวงแหวนของตัวเองเช่นกัน แต่วงแหวนเหล่านั้นบางมากจนเกือบไม่อาจมองเห็นได้ นาซ่าเปลี่ยนคลื่นพลาสมา คลื่นวิทยุและสนามแม่เหล็กให้เป็นไฟล์เสียงและฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศ พวกเขาบันทึกเสียงที่น่าสงสัยทุกแบบไว้ตั้งแต่เสียงปี๊บปี๊บจนถึงเสียงหวอยาวเหมือนรถพยาบาล ในขณะเดียวกันตัวอวกาศเองก็เป็นสถานที่เงียบสงัดลี้ลับแปลกประหลาด ในนั้นมีคลื่นเสียงและแรงสั่นสะเทือนแต่มนุษย์เราไม่อาจรับรู้ได้ ชาริโคลคือเทหวัตถุขนาดเล็กบนท้องฟ้าโคจรรอบดวงอาทิตย์ระหว่างดาวเสาร์และดาวยูเรนัส ตรงส่วนรอบนอกของระบบสุริยะ ด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร นั่นไม่ใช่ดาวเคราะห์แต่ก็มีวงแหวนของตัวเองถึงสองวง